สวัสดีจ้า มื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปกวาดหิมะหน้าบ้าน หิมะเยอะเลย เดี๋ยวไปเอาผัวมาตักหิมะกัน ครับ ครับ ไอ้หนูจะโยนใส่แม่เหรอ ไฮหมูเท้า <laughs> หิมะบ่ค่อยหลายจ้ามื้อนี้ แต่ว่าก็ต้องกวาดออก เดี๋ยวมันเป็นก้อนน้ำแข็ง เดี๋ยวลื่น หิมะบ่ค่อยหลายจ้ะ <laughs> โอ้ย ปาเตียน บักหล่าเล่นหิมะ บ่ค่อยหนาวจ้ะมื้อนี้3 องศา เดี๋ยวจะกวาดหน้าบ้านก่อน นี่ลานจอดรถ กวาดหน้าบ้านออกก่อน ไปดูกันเลย เดี๋ยวจะกวาดบริเวณตรงนี้ออกก่อนนะ ครับขึ้นได้ปะ ขึ้นมาเลยลูก ได้แม่กวาด โอ้แน่ อ้าวขึ้นมาได้เหรอ <laughs> เอาบักลาขึ้น ว้าย ขึ้นสูงเลยลูก ใกล้ๆเหรอ เล่นอยู่กองหิมะ กวาดต่อจ้า
Yeah. Yeah. Yeah.
Eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes
กะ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 
กะกะไก่ไก่ ว่าเซียนเล่นยังครับ ไอ เล่นยังครับ สนุกบ่ลูก หิมะตกอยู่ได้จ้ะตอนนี้ ออกกำลังกาย <laughs> ตอนเช้า ระวังตกนะลูก วันนี้ก็จะกวาดมังนี้ออกจ้ะ บ่ค่อยหลายแต่ก็ต้องกวาดออก เมื่อยสะไดอยู่ได้มั้ย ไปย่างเลยเถียงเลยลูกคนเก่งช่วยงานแม่นี่ ครับนั่นแหละลูก <laughs> บักหมูเท้า เก่งค่ะ
มามามาจ้า
ครับเดี๋ยวแม่ไปเอานะแม่พาน้องไปทิมกันนะ ครับแม่พาน้องเอาหิมะน้องไปทิ้งกัน โอเคไปเอาไปทิ้งของน้องก่อนแม่รออยู่นี่นะ ไป เอาทิ้งกันลูก เอาหิมะทิ้งลูก